เปิดบ้านบัวขาวกว่าจะมี 100 ผ่านมานับร้อยสังเวียน เป็นนักมวยชื่อดังที่ได้สร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับประเทศไทยสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆหรือสมบัติบัญชาเมฆที่เริ่มอาชีพมวยไทยตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ที่อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นบัวขาวได้เข้ากรุงเทพมาสังกัดค่ายมวยปอประมุข เมื่ออายุ 15 ปีบัวขาวได้รับเข็มขัดมาครองเป็นจำนวนมาก และภายหลังได้เริ่มอาชีพมวยไทยที่กรุงเทพ ได้แชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย รุ่นเฟเธอร์เวท แชมป์ประเทศไทยรุ่นเฟเธอร์เวท และแชมป์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกครั้ง ในรุ่นไลท์เวท ในปีพ.ศ. 2545 บัวขาวชนะเลิศมวยไทยมาราธอนโตโยต้ารุ่น 140 ปอนด์ ที่สนามมวยเวทีลุมพินี ชนะโคบายาชิ นักชกชาวญี่ปุ่น นอกจากนี้บัวขาวยังมีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับในวงการการต่อสู้ระดับสากล โดยเฉพาะในทวีปยุโรปและประเทศญี่ปุ่น เคยเป็นนักมวยไทยสังกัดค่ายมวยปอประมุข บัวขาวจัดเป็นหนึ่งในนักกีฬาอาชีพไทยที่ทำรายได้สูง โดยส่วนใหญ่มาจากการชกมวยที่ต่างประเทศ นอกจากนี้แล้วยังมีผลงานการแสดงในภาพยนตร์ไทยเรื่องซามูไรอยุธยา และในปีพ.ศ. 2554 บัวขาวได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการไทยไฟท์ที่ประเทศไทยในรุ่น 70 กิโลกรัม ซึ่งได้เป็นแชมป์ของการแข่งขัน และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบัวขาวก็จะเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโด่งดังและมีชื่อเสียง แต่บัวขาวกลับชื่นชอบวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย โดยบัวขาวได้ตั้งค่ายมวยที่จังหวัดเชียงใหม่บนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอาณาจักรแห่งนี้ยังเป็นร้านอาหาร รีสอร์ท ค่ายมวย ห้องพัก ที่รวมทุกอย่างไว้อย่างครบครัน ซึ่งบริเวณร้านอาหารยังรายล้อมไปด้วยภูเขาทุ่งนาไร่สวน ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศ และทางที่พักเองยังมีทั้งหมด 10 หลัง เปิดให้ผู้เข้าพักได้มาเรียนรู้วิถีชนบท และศึกษาชีวิตความเป็นอยู่แบบพอเพียงตั้งแต่การทำไร่ ไถนา และสัตว์เลี้ยง รวมถึงผักที่นำมาทำอาหารได้ ล่าสุดนายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายความได้ออกมาเปิดเผยว่า เมื่อมีคนสงสัยว่า 25 ล้านที่คุณเก๋เรียกมาจากไหน มันคือค่าอุปการะการเลี้ยงดูผู้เยาว์ รวมเฉพาะค่าเทอม ชั้นอนุบาลของน้องเท่ากับ 473,300 บาท เฉพาะค่าเทอมนะ ยังไม่รวมค่าชุดนักเรียนชุดละ 1,000 บาท ค่ารองเท้ากระเป๋าถุงเท้า